ความสนุกสุดมัน รอคุณทุกคืนที่ The Reflex Pub The Reflex Pub ชวนคุณมาสัมผัสกับกลิ่นอายของความรัก 14 กุมภาพันธ์ กับคอนเสิร์ต Valentine Rock of Love พบกับ I-ZAX
ปวดใจ ความรักไม่คืนกลับมา อยู่ไปก็เสียเวลา
และ Emotion Town
เหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไร ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ
บัตรราคา 150 บาท สัมผัสความสนุกที่เรามีให้คุณทุกคืนที่ The Reflex Pub จองบัตรได้ที่ 081-543-9515 คุณต้น Reflex 089-877-5898 คุณจอห์นเมเจอร์ และที่ร้านบานาน่า 081-990-1837 True Shop สาขาคุรุ ร้านยะลาบริบูรณ์ ร้านทิปซาลอน และร้านบิ๊กแฮปปี้